เปิดร้านตั้งใหญ่ตั้งโตแทนที่มีระบบดูแลความปลอดภัยแทนที่มีระบบดูแลให้ลูกค้าไม่มีเลยเธอ หันเธอแลอยู่ เธอแลอยู่ไหมกล้องเลยครูไม่รู้อีแหลงกับใครอยู่พอดีเธอแลใช่ไหมถ้าเธอแลมานั่งกับครูเรียนครูอีแหลงเรื่องรู้ให้กว้างเลยเธอว่าครูไปจ้องแจ้งมาแล้วแล้วเธอไปจ้องแจ้งกับร้านทองเลยเธอว่าคือร้านทองวันนี้ละเธอคือครูเล็ก3 เดือนก่อนนะครูสภาวะทางการเงินมันติดขัดอยู่เต็นหนึ่งเลยเธอว่าแล้วครูก็เลยตัดสินใจเอาสร้อยไปตั้งที่ร้านทองเลยเธอคือจำนำมันเธอรู้ใช่แล้วก็หลังจากครูจำนำไปราวตอนนี้ผ่านไปราวๆสัก 2-3 เดือนแล้วเธอแล้วที่ร้านเลยโตมันเล็กแต่เดียวครูทำครูจ้องแจ้งเลยแต่ว่าคือที่ร้านก็โทรมาบอกว่า คุณเจ้าของสร้อยนี้หรือเปล่าครูก็บอกว่าใช่ครูก็บอกว่าตอนนี้สร้อยคุณขาดแล้วนะ แล้วเธอเลยเปิดร้านตั้งเต้าตัวว่าแล้วทำสร้อยครูขาดปลูครูเอาไปตอนไปเยี่ยมไปเลยนี่เธอเป็นแท่นไปเลยแล้วก็ทำของครูขาดปลูใช่ไหมมันต้องรับผิดชอบทำของครูขาดใช่ไหมร้านต้องรับผิดชอบใช่ไหมวันนี้เธอบอกกูกันนะครูต้องแจ้งในร้านนี้อย่าไปนะทำสร้อยครูขาดเลยตัวว่า